ทักทายทุกคนเด้อจ้า เมนูบ้านๆ มื้อนี้แอนขอนำเสนอแกงหน่อไม้จ้า วัตถุดิบมื้อนี้ฟรีอีกแล้วค่ะ น้องสาวหิ้วมาจากบางพลีเลย ว่าจะมาแกงสู่เอื้อยกิน บ่ได้แกงจ้อยค่ะ เอื้อยก็เลยได้แกงกินเอง หน่อไม้มื้อนี้ซื้อแบบที่เขาต้มมาเรียบร้อยแล้วจ้า ผักขา ผักอีตู่ เห็ดหอม บักบวบ นางก็หอบมาจากบางพลีพุ้นจ้า พอนางกลับแอนเปิดตู้เย็นเข้าไปเนาะค่ะ ผักเต็มตู้อะยะอยู่จ้า เลยได้ฟ้าวเฮ็ดกิน ย้านหน่อไม้มันเสียก่อน เอาละจ้า บ่เว้าหลายยายห่าง มาเริ่มแกงกันเลยจ้า เทน้ำใบยะนางลงไป ตามด้วยตะไคร้หนึ่งหัวค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวเบือที่แอนตำใส่หอมแดงแล้วก็บักพริกจ้า ต้องฟ้าวคนเด้อจ้า เดี๋ยวข้าวเบือมันจะจับเป็นก้อน แอนลืมเอาไปละลายกับน้ำใบยะนางก่อนค่ะ ก็เลยได้เฮ็ดแบบนี้ละจ้า สูตรแกงหน่อไม้แต่ละสูตรก็แตกต่างกันไป ไผถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะจ้า ว่าแต่เฮากินได้ พอน้ำเดือดแล้วแอนสิใส่หน่อไม้ลงไปจ้า แล้วแอนก็สิคนๆ ทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ละจ้า คนเข้ากันดีแล้วก็ทิ้งไว้สักพักจนน้ำเดือดอีกรอบนึงจ้า หลังจากนั้นแอนก็สิเริ่มใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ตามด้วยบักบวบค่ะ บักบวบหอมเนาะ รอสองอย่างนี้สุกก่อน เฮาค่อยเฮ็ดอย่างอื่นต่อเนาะจ้า มื้อนี้น้ำใบยะนางหน่อยกว่าหน่อไม้ค่ะ แอนเลยต้องคนดูแหน่นิดนึง เดี๋ยวข้าวเบือมันจะติดก้นหม้อจ้า พอเห็ดหอมกับบวบสุกแล้ว แอนสิปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ปริมาณเครื่องปรุงก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แอนอยากให้ทุกคนค่อยๆ ปรุงค่ะ เพราะว่ารสชาติแต่ละคนมันมักบ่คือกันเนาะ เหยาะน้ำปลาไปนิด ผงชูรสไปหน่อยจ้า คนให้เครื่องปรุงเข้ากันกับหน่อไม้จ้า หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้น้ำเดือดอีกรอบนึงค่ะ ถ้ารสชาติยังบ่ได้ เฮาก็สามารถปรุงเพิ่มได้เด้อจ้า พอน้ำเดือดอีกรอบนึง แอนก็สิใส่ผักขาลงไปเลยค่ะ หอมๆ ค่ะ จังหวะนี้ เสียดายคักจ้า บ่มีผักกะแยง แอนมักกินแกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงจ้า ผักขาสุกเฮาก็สิใส่ผักอีตู่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า คนๆ จักหน่อยจนผักอีตู่สุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงหน่อไม้ง่ายๆ สูตรของแอน สีสันเป็นตาแซ่บขนาดจ้า คึดพ้อยามไปดำนาเนาะจ้า ถ้ามีเมนูนี้แอนกินข้าวแซ่บหลายจ้า ถ้าผู้ใดมักเมนูบ้านๆ แบบนี้ แอนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามให้แอนแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ รับรองว่าสิมีเมนูบ้านๆ มานำเสนอให้ทุกคนเบิ่งต่อไปจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า